สวัสดียามเช้าค่ะ ที่อุบลนะคะ เช้านี้มาเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ มาดูธรรมชาติที่อุบลกัน ตอนนี้พี่แดนนะคะพ่อควาญแม่ควาญ ก็จะอยู่กันที่ อุบลราชธานีนะคะ นี่บ้านหนองหลักนะคะ ตำบลเหล่าโบก ตำบลม่วง30ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พามาดูกันสวยไหมเอ่ย นี่ บรรยากาศที่นี่จะบอกว่าหนาวมากนะคะ เดี๋ยวพอจบจากงานแห่นี้เราก็จะไปนอนกันที่สุรินทร์ แล้วก็จะไปต่อด้วยกันงานที่กำแพงเพชรนะคะ งานนพพระเล่นเพลงค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเจ้าภาพทำอะไรให้ทานแต่เช้า ไปดูกันค่ะ เดินออกจากวัดมานะคะ เราก็จะนอนกันอยู่ที่นี่นะคะ จะมีเอกสิทธิ์พายป๋อง พายพาโชคแล้วก็พี่แดนนะคะ ทั้งหมด4เชือกนะคะ เป็นงานทำบุญบ้านนะคะ แล้วก็จะแห่ช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ ที่นี่หนาวมากนะคะ บรรยากาศที่นี่ อันนี้เป็นสระน้ำนะคะ จะเป็นบ่อปลานะคะ บรรยากาศที่อุบลมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ดูแต่พี่แดนพี่แดนพี่แดน มาดูธรรมชาติ ที่เราไอ้นี่กันอยู่กัน ดูหนุ่มๆทำอะไรกัน นั่งผิงไฟ
อาเจมส์ปัญหากิโตอาเจมส์กินอันนี้อาเจมส์กินเลย
นี่ จะบอกว่าหนาวมากเลยใช่ไหม
หนาวครับหนาว
หนาวไหมกิกี้น้องเจมส์หนาวไหม โอ้แม่ควาญปรับสภาพอากาศไม่ทันนะคะ จะบอกว่าที่อะไรนะอยุธยาร้อนร้อนที่นี่หนาวมาก อ่ะมาดูเช้านี้ทำอะไรกัน นี่แม่แม่น่ารักมากค่ะ ทำข้าวต้มหมูมาให้ทานแล้วก็มีข้าวจี่ด้วย แล้วก็มี ปลาท่องโกค่ะ
ระวังนะครับ
เมื่อคืนนี้เราก็นอนกันตรงนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่แดนกันค่ะพี่แดนนอนตรงไหน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้พายป่องนะคะ เมื่อคืนนี้ สิริพาแม่ควานไปเที่ยวในป่ามาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมาถึงนี่3 ทุ่มเลยนะคะ มืดหน่อย นะ ต่อไปจะเป็น เอกสิทธิ์นะคะ หนุ่มเอกสิทธิ์ แล้วต่อไปนู่น อาแดงยืนตัวกลมๆน้องพาโชคไปไหนเนี่ย ไม่เห็นน้องพาโชคเลย อาแดงก็ง่วนมีความสุขต่อการกินมากนะคะ ง่วมง่วมง่วมเลยดูเห็นไหม ดูพี่แดนสิ จะบอกว่าที่นี่หนาวมากนะคะพอจบจากงานนี้น้องพาโชคไปไหนล่ะ พาโชคอยู่ไหนเนาะ พาโชคพ่อก็พาไปกิน หญ้าตรงไหนเล่นตรงไหนเนี่ย นะนี่ พี่แดนนะคะ พี่แดนจะอยู่ตรงนี้ ดูพี่แดนที่ อันนี้เอกสิทธิ์นะคะ พายป๋องยืนโยกอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพอจบจากงานนี้แล้วนะคะเขาจะแห่ช่วงประมาณ บ่ายๆนะคะแล้วเราก็จะเดินทางกันไป นอนที่ บ้านควานแสบนะคะหรือควานเอกสิทธิ์นะคะที่สุรินทร์นะคะ ต่อจากนี้เราก็จะไป งานนพพระเล่นเพลงนะคะที่กำแพงเพชรนะคะ จะแห่วันที่12นะคะไว้เจอกันนะคะ ก็เจอหนุ่มๆทั้ง4เชือกเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสิทธิ์นะคะ พายป๋อง พายพาโชคแล้วก็พี่แดนพาโชคไปไหนเนี่ยหาพาโชคไม่เจอนะ ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆกันค่ะกราบขอบพระคุณค่ะจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ร้อนมากวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ จากดูช้างกันนะคะมาดูบรรยากาศ ยามเช้าที่อุบลกันนะคะ หนุ่มๆหล่อใหญ่เลยโยกกันใหญ่เลย ส่วนอาแดนไม่สนใจละ เคี้ยวง่วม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 อย่างเดียวเลยอ่ะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะแดน